สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านครับคลิปนี้ก็จะ นำลาวพัฒนาครับ มาคำนวณให้ท่านได้รับชมกันอีกงวดหนึ่งสำหรับงวดวันพุธ 21 เดือน 5 ปี 68 ก็จะเอา 3 สูตรนี้ครับมาคำนวณ ก็จะได้ทั้งสูตร 1 สูตร 2 แล้วก็ 3 ตัวตรงโต๊ดครับ สูตรนี้ก็เหมือนเดิมครับ เอาเลขข้ามเลข สูตร 1 ได้ 1 กับ 2 ครับ เดี๋ยวมาดูสูตร 2 สูตรนี้นี่ร้อยมาลัยยาวเลยครับ906 10 538 81 แล้วก็ 9 ครับ วันนี้ได้ 9 กับ 0 สำหรับสูตร 2 สูตร 1 ได้ 1 กับ 2 สูตร 2 ได้ 9 กับ 0 ครับ เลข ชุด 6 ตัวเราก็จะเริ่มจากเลข 1 นี่ครับสำหรับสูตรนี้ ฉะนั้นสูตรนี้ สูตร 1 ได้เด่น 1 กับ 2 สูตร 2 ได้ 9 กับ 0 เดี๋ยวมาดูกันอีก ตรงโต๊ะอีกทีนึงครับว่างวดนี้เราจะได้เลขรูดอะไร แต่งวดที่ผ่านมาสูตรหนึ่งนี่ก็ผมให้รูด9กับ0ให้เน้น9ก็มาที่91แล้วก็40นี่จะเริ่มจากเลข1ครับ สูตรนี้งวดที่ผ่านมา เลขตรงนี้ชนกันที่เลข0วันนี้ชนที่เลข2ครับ นี่ครับ เลขชนที่เลข0ก็คือมี050แต่ว่าเลขออก40เดี๋ยวเราจะเอาเลขที่โดนตีเส้นตรงนี้ครับมาจับคู่กับเลขที่ไม่ได้โดนตีเส้น แต่ว่าเราเอาเลขที่ไม่ได้ตีเส้นออกมาก่อนครับ ก็จะได้24 57และ02นี่ครับสำหรับสูตรหนึ่ง ก็จะได้ประมาณนี้ นี่มาดูสูตร2ครับ เดินหน้าด้วยเลข9ครับ ก็จะเอาตัวที่ไม่ได้ตีเส้นนะครับ วันนี้ตรงนี้ชนที่เลข9ตัวเด่นของเขาก็จะมี 97 95 แล้วก็ 13 สูตร 2 ก็ได้ 97 95 แล้วก็ 13 ครับ ก็ชนกันที่เลข 5 กับ 7 ก็จะมี 97 95 แล้วก็ 75 ก็ตัวนี้ก็จะให้รูดเลข 2 ครับ รูด 2 กับ 1 สูตร 1 นี่ครับให้รูด 1 กับ 2 เน้น 2 ครับ รูด 1 บนครับ ถ้ารูด 2 ให้รูดข้างล่าง 2 ตรงนี้ครับ 2 นี่รูดล่างเลย 1 ให้รูดบน แล้วก็เอา 2 สูตรนี้ครับ มาจับคู่ตรงโต๊ดก็จะเริ่มจาก 1 แล้วก็ 9 ก็จะได้ 135 024 งวดที่ผ่านมานั้นสูตร1เข้าๆนะครับนี่ครับ เขาออก091เดี๋ยวผมจะจับแบบนี้ให้ครับ แล้วก็04เขาออกแบบนี้ เดี๋ยวเรามาดูตัวชนด้วยครับตัวนี้ก็จะได้2 4 6แล้วก็9 1 3งวดที่ผ่านมานั้นตัวชนให้9กับ0ชนกัน2ตัว มี1 3 5 1กับ3มีครับ มี1กับ3มี2แล้วก็มี4ฉะนั้นชนกันที่1 2 3 4ฝั่งนี้จะเหลือ9กับ6ฝั่งนี้จะเหลือ0กับ5ก็ชนกันครับ4ตัวก็จะมี1 2 3แล้วก็4เพราะว่างวดที่ผ่านมาเข้าตัวที่ไม่โดนตีเส้นก็คือ91ตรงนี้ ลูด4ครับ ถ้า4มา ก็จะได้4 4 2 4 4แล้วก็4 6ลูด4ครับ งวดนี้ นี่ครับตัวที่ชนกัน4ตัว ลูด4เพราะว่า งวดที่ผ่านมาตัวสุดท้ายนี่ครับที่ไม่ได้ตีเส้น เข้ามาที่เลข0ฉะนั้นเลข0เราจะจับตัวที่โดนตีเส้นครับ ก็จะมี0 0 0 2 0 4เลขก็ออกไปที่40ตรงนี้ เพราะว่าสูตรตรงโต๊ด ตัวสุดท้ายตัวนี้ครับมาทุกงวด แล้วก็จะมาจับคู่กับเลขที่โดนตีเส้นตรงนี้ครับ ฉะนั้นงวดนี้ก็จะได้42 44 46ก็ถ้าท่าน เล่นก็ให้กลับตัวเลขเลยครับ ให้3ชุดที่เหลือตรงนี้ท่านก็ลองเอาไปจับวิน3ตัวบนดู ส่วนเลข3ตัวตรงนี้ มักจะมาบนตัวหนึ่งครับ3ตัวตรงนี้ และอันนี้ที่เหลือก็คือเลขที่ไม่ได้โดนตีเส้นครับ รูด4ล่างครับ งวดนี้ รูด4ล่างครับ งวดประจำวันที่ 21/5 ครับ/68 นี่ครับ3สูตร ส่วนสูตรนี้ จะมีเลข3ตัวครับ เป็นเลขวิ่งได้อีกชุดหนึ่ง เอาเลขที่โดนตีเส้นนะครับจับกันเป็นคู่ๆ92ได้1เลขตรงนี้จะมาตัวหนึ่งครับ บางครั้งก็มา2ตัว921 145 369นี่ครับ สำหรับสูตรนี้3ตัวนี่มาตัวหนึ่งครับ บางครั้งก็มา2ตัว ถ้าเล่นก็เล่นแค่นี้แหละครับสำหรับ3ตัวตรงนี้ ก็จะมี59 159นี่ครับเลข3ตัว มาทุกงวดครับ มี1มี5มี9 ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามและรับชมครับ เดี๋ยวสูตรอื่นนี้ผมจะเอาไปลง คลิปสั้นครับสำหรับ เลขวิ่งเลขรูด ส่วนเลขรูด เลขวิ่งตัวเดียวก็คืองวดนี้ แคปหน้าจอสูตรนี้ไว้ครับเดี๋ยวผมจะเอาเลขรูดเลขวิ่งมาให้ท่านได้รับชม แคปหน้าจอสูตรนี้ไว้ก่อนครับ นี่ครับ สำหรับเลขรูดเลขวิ่งงวดนี้ วิ่ง5ครับ มีเลขอยู่5ชุด งวดที่ผ่านมาให้วิ่ง9ก็ ออกไปที่91สำหรับเลขวิ่ง แล้วก็จะมีสูตรใหม่ อีก2สูตรครับ งวดนี้ให้รูด5เลยครับ5รูดทั้งบนทั้งล่างเลยครับสำหรับงวดนี้ ส่วนสูตรนี้ ก็ได้รูด5เหมือนกันครับอันนี้ก็คือสูตรใหม่เหมือนกัน ลาวพัฒนาถ้ามาน้อยน้อยน้อยงวดแล้วมักจะมาครับ อันนี้ให้รูด5เหมือนกันเท่ากับว่าตรงรูด5นี่ตรงกันอยู่หลายสูตร ฉะนั้นงวดนี้ให้รูด5บนล่างเลยครับ แล้วก็มีสูตรใหม่อีกสูตรหนึ่ง อันนี้ก็เป็นตัวรูดตัวเดียวเหมือนกันครับ ก็คือสูตรนี้ สูตรนี้ตั้งแต่คำนวณมานี่ได้เลข9มาตลอดครับ ไม่รู้ว่างวดนี้จะมาอีกหรือเปล่าเลข9ก็คือรูด9เม็ดเดียวเนี่ยครับ ถ้า9มานี่ก็จะอยู่ ถ้ามางวดนี้ผมว่าน่าจะอยู่หลักร้อยไม่หลักร้อยก็อยู่หลักหน่วย2ตัวล่างครับเพราะว่าหลักร้อยก็คือ เลขบน หลักหน่วยก็คือ2ตัวล่าง ถ้า9มาก็จะได้59แค่นี้แหละครับ ถ้า9มาอีกรอบหนึ่งก็จะได้59เม็ดเดียวแค่นี้แหละครับ เพราะว่าสูตรอื่นตรงกันที่เลข5ก็จะได้59เม็ดเดียวครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามและรับชมครับ ก็ท่านใดที่เข้ามาดูมาชมก็ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับ เฮงๆรวยๆกันทุกๆคนครับนี่ครับ สองสูตรนี้ สูตรนี้งวดที่ผ่านมาได้เลข9งวดนี้สูตรใหม่ได้เลข9ก็2สูตรก็ได้5กับ9ครับ ฉะนั้น เล่น59เม็ดเดียวครับ ก็ นำลาวพัฒนามาคำนวณให้ท่านเสร็จเรียบร้อยครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามาติดตามและรับชมครับ